สวัสดีครับ
ดีครับ
พวกเราสายอ่อนFISHINGนะครับ วันนี้จะพาพี่ๆน้าๆไปตกปลาช่อนข้างทางกัน
ไปทัวร์ไปทัวร์
อ่า โดยเหยื่อที่เราใช้ในวันนี้ครับ เป็นเหยื่อสายอ่อน นี่เหยื่อสายอ่อน
แน่แน่
อ่า เดี๋ยวผลงานจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปติดตามชมครับ
ไปครับ
ตอนนี้เรามาถึงหมายตกปลากันแล้วนะครับ จะเป็นหมายจะเป็นลักษณะแบบคลองธรรมชาติ ข้างๆทางรถไฟครับ เขาว่ามีลูกคอกเยอะมาก แต่ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะเจอลูกคอกหรือเปล่า ตอนนี้กำลังเดินหาที่ตกกันอยู่ เป็นไงมีมีมีที่ตกไหมนะเดินมาสักไกล สุดท้าย ไม่มีที่ตก โอ้ เรียบร้อยครับ หมายแรก ฟาว <laughs> ตกไม่ได้ โอ้ รกมาก โอ้ ต้องเดินกลับไปที่รถครับ รถอยู่ไกลมากเลย นู่น รถอยู่นู่น
Okay.
ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า
ไม่ได้เรื่องว่ะ โลกเกิน โอ้ไปไหม
ไปไหน
ไป
เดี๋ยวขอเช็คใหม่
เสี่ยงเลย ไปเสี่ยงกันเลยนะ
เอ้าหลุดไปแล้ว
อะไรนะ
หลุดไปแล้ว เมื่อกี้กระโดดกัดเลยอะ
อ้าวรูด
เมื่อกี้เปิดกล้องไม่ทันครับนะป๊อปก็ตกอยู่ ผมก็ตกอยู่ นี่เราได้มาแล้วครับ เย็นนี้เรารอดแห้วแล้ว นี่อ่าสายกำลังสวยเลย นี่ครับ จะให้ดูเหยื่อเลย นี่เหยื่อที่เราใช้ครับ กบยาง เป็นเหยื่อกบยางสายอ่อนนะครับ ไม่ต้องทำอะไรมาก ตีไปกอกับปลากัดแน่นอน นี่ ฝากไว้ด้วยครับ กบยางสายอ่อน เดี๋ยวรอติดตามตัวต่อไปครับ มาแน่ มาแน่
Okay.
ปลากระโดด โอ้ ม้วนสามรอบอะ โอ้เยอะมากแล้ว มาแล้วครับแต้มที่สอง แต่ว่า เล็กไปหน่อย นี่ กบยางสายอ่อนนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ ตีไป กอกลับ เดี๋ยวปลากินเองครับ เดี๋ยวตัวนี้เราจะปล่อยครับเล็กเกิน เดี๋ยวรอติดตามตัวต่อไปครับ
Okay.
นะครับสำหรับผลงานในวันนี้นะครับปลาช่อนหนึ่งตัวแล้วก็ลูกคอกชะโดโอ้ ยังไงฝากติดตามคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ครับ
เอเลี่ยนสปีชีส์ไม่เอามา
ให้กับ ช่องสายอ่อนFISHING ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ